ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน ตอนที่ ห้าพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง ห้าพันสองร้อยยี่สิบสาม เมื่อได้ยินคำพูดของหลิวเจียฮุย หลิวหม่านชงรู้สึกโล่งใจ ทันใดนั้นเธอก็อดไม่ได้ที่จะพึมพำ พ่อ เนื่องจากคุณปู่ซิว และคุณย่าซิวอยู่ที่นี่ ทำไมคุณไม่บอกฉันก่อนหน้านี้เพื่อที่ฉันจะได้เตรียมของขวัญล่วงหน้า และตอนนี้มันทำให้ฉันไปบ้านมือเปล่า มันจะไม่เหมาะสม หลิวเจียฮุยพูดด้วยรอยยิ้ม ด้วยนิสัยของคุณ ถ้าฉันบอกคุณว่าคุณจะไม่อยากไปแน่นอน คุณก็จะบอกว่าคุณแค่ไปสัมภาษณ์ที่นั่น และเป็นการดีที่สุดที่จะไม่รบกวนผู้อื่น แล้วคุณต้องบอกฉันว่าอย่าบอกคนอื่นเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฉันเป็นพ่อของคุณ และฉันยังรู้จักคุณดี หลิวหม่านชงอึ้งไปชั่วขณะ การคิดว่าสิ่งที่พ่อของเธอพูดนั้นไม่ได้ไร้เหตุผล ขึ้นอยู่กับบุคลิกของเธอเอง และวิธีที่เธอมักจะเข้ากับพ่อของเธอไม่ได้ บางทีมันอาจจะเป็นผลมาจากการบล็อกสองครั้ง ดังนั้นเธอจึงพูดว่า ตกลง ฉันจะไปเยี่ยมคุณปู่ซิ่ว และคุณย่าซิ่วก่อน หลิวเจียฮุยพูดด้วยรอยยิ้ม ดีมาก ทานอาหารดีๆกับคุณปู่ซิ่ว และคุณยายซิ่ว การพูดคุยจบลง ตอนกลับมา พ่อจะไปรับคุณที่สนามบิน หลิวหม่านชงพูดโดยไม่รู้ตัว ไม่ ฉันต้องขับรถไปสนามบิน ขับรถกลับเอง หลิวเจียฮุยพูดอย่างสบายสบาย ไม่เป็นไร ฉันจะถามอาเหมยจะช่วยคุณเรื่องรถกลับมา แค่นั้นแหละ ลาก่อน ก่อนที่หลิวหม่านชงจะตกลง หลิวเจียฮุยก็วางสายโทรศัพท์แล้ว แม้ว่าหลิวหม่านชงจะทำอะไรไม่ถูก แต่เธอก็รู้ว่าเมื่อเขาตัดสินใจทำบางอย่างกับอารมณ์ของพ่อของเขา เขาจะหาทางทำให้สำเร็จไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แค่ไปรับเขาที่สนามบิน และเขาไม่ต้องการ น่ารังเกียจเกินไป ดังนั้น เธอจึงวางโทรศัพท์และพูดกับซิสเตอร์เซียน ฉันขอโทษ ซิสเตอร์เซียน ฉันเพิ่งเข้าใจคุณผิด และฉันหวังว่าคุณจะไม่ถือสาอะไร ซิสเตอร์เซียนพูดด้วยรอยยิ้ม คุณหลิว ทำไมคุณสุภาพกับฉันจัง หลังจากนั้น เธอชี้ไปที่รถโรลส์รอยซ์ที่อยู่ข้างถนนซึ่งอยู่ไม่ไกล และพูดว่ารถอยู่ตรงนั้น คุณหลิว ไปกันเถอะ ระหว่างทาง หลิวหม่านชงมองซ้ายขวาราวกับว่าพวกเขาเพิ่งมาถึงจินหลิง ซิสเตอร์เซียน ซึ่งเป็นคนขับรถร่วมมองกลับไปที่หลิวหม่านฉง และถามด้วยรอยยิ้มว่า นี่เป็นครั้งแรกที่คุณหลิวมาที่จินหลิง หรือไม่ ใช่ หลิวหม่านชงพยักหน้าเล็กน้อย ฉันไม่เคยมาที่นี่มาก่อน ฉันได้ยินจากสามีของเราว่าคุณจะมาที่มหาวิทยาลัยจินหลิง เพื่อสมัครเรียนในครั้งนี้ ฉันขอถามคุณหน่อย คุณไม่เคยมาจินหลิงมาก่อน ทำไมคุณถึงเลือกมาที่จินหลิงจากเกาะฮ่องกงล่ะ ในแง่ของการพัฒนาเมือง จินหลิงดีกว่าเกาะฮ่องกง ยังมีความแตกต่างอีกมาก เมื่อได้ยินคำถามนี้ สิ่งที่หลิวหม่านฉงคิดโดยไม่รู้ตัวคือร่างของเย่เฉิน เมื่อฉันมาที่จินหลิงคนเดียว ฉันมาที่นี่เพื่อเย่เฉินโดยธรรมชาติ แต่ฉันก็ยังไม่รู้ว่าผลสุดท้ายจะเป็นอย่างไร อย่างไรก็ตามสำหรับหลิวหม่านฉง เธอมักจะต้องทำในสิ่งที่เธอตัดสินใจก่อนที่จะพูดถึงมัน ไม่ใช่สไตล์ของเธอเลยที่จะพูดถึงเรื่องนี้บนกระดาษ และพูดโดยไม่ฝึกฝน อย่างไรก็ตาม หลิวหม่านฉงไม่เต็มใจที่จะบอกความจริง ดังนั้นเธอจึงพูดกับพี่สาวเซียนว่า ฉันอยู่ที่เกาะฮ่องกงนานเกินไป และมันก็เพียงพอแล้วจริงๆเมืองชั้นหนึ่งในแผ่นดินใหญ่นั้นค่อนข้างเร่งรีบ ฉันเลยอยากหาที่พักที่ค่อนข้างสบาย ดังนั้นฉันจึงเลือกจินหลิง ซิสเตอร์เซียนพยักหน้าเห็นด้วย และพูดด้วยรอยยิ้ม จังหวะชีวิตในจินหลิงนั้นช้ากว่าเมืองชั้นหนึ่งจริงๆ และสภาพแวดล้อมค่อนข้างสบาย ฉันจะอยู่ที่นี่ ฉันอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้ว และตอนนี้ฉันชอบที่นี่มากขึ้นเรื่อยๆ และฉันเชื่อว่าคุณจะรู้สึกเหมือนกัน หลังจากอยู่ที่นี่มานาน จากนั้นพี่สาวเซียนก็พูดว่า ถ้าคุณตัดสินใจที่จะอยู่ในจินหลิงเพื่อพัฒนาในอนาคต คุณต้องการอะไรในจินหลิง ช่วยด้วย คุณสามารถติดต่อฉันได้ตลอดเวลา หลังจากพูดจบเธอก็ยื่นนามบัตรด้วยมือทั้งสองข้าง นามบัตรสวยมาก ง่ายๆเพียงสามคำ หลีชูเซียน บวกกับหมายเลขโทรศัพท์มือถือ ขอบคุณ หลิวหม่านฉงหยิบนามบัตรขอบคุณเธออย่างสุภาพ แล้วถามเธอทันที ยังไงก็ตามพี่สาวเซียน ถ้าฉันแน่ใจว่าจะอยู่ในจินหลิง และวางแผนที่จะซื้อบ้านใกล้โรงเรียนเพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน คุณมีคำแนะนำอะไรไหม ซิสเตอร์เซียนถามด้วยความสงสัย คุณหลิวกำลังมองหาบ้านแบบไหน วิลล่า หรือแฟลต พื้นเรียบ หลิวหม่านชงพูดโดยไม่ลังเล ฉันไม่สามารถอยู่ในวิลล่าคนเดียวได้ อพาร์ตเมนต์ชั้นเดียวที่ตกแต่งอย่างดีนั้นดีที่สุด และไม่จำเป็นต้องใหญ่เกินไป การมีไว้จะดีที่สุด ชั้นที่สูงกว่า ฉันจึงสามารถเพลิดเพลินกับทิวทัศน์เมื่อฉันไม่มีอะไรทำ ซิสเตอร์เซียนคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า อสังหาริมทรัพย์ที่ดีที่สุดในเมืองจินหลิง คือทางเฉินอี้ปิน นี่คือชุมชนที่มีระดับสูง และต่ำ วิลล่าทั้งหมดถูกจัดส่งเป็นปอกแข็ง และขายเป็นบ้านที่มีอยู่แล้ว สิ่งที่คุณเห็นคือสิ่งที่คุณได้รับ วิลล่าในชุมชนนี้ราคาเป็นหลักสิบล้าน หรือมากกว่าหนึ่งร้อยล้าน และพื้นเรียบเป็นประมาณสิบล้านถึงยี่สิบถึงสามสิบล้าน และพื้นเรียบเป็นอาคารสูงซึ่งตรงตามความต้องการของคุณ และอยู่ไม่ไกลจากมหาวิทยาลัยจินหลิง โดยปกติแล้ว การเดินทางโดยรถยนต์จะใช้เวลาเพียงสิบนาทีเท่านั้น ทางเฉินอี้ปิน หลิวหม่านชงพยักหน้า และขอบคุณ ขอบคุณพี่สาวเซียน ฉันจดไว้ และหลังจากที่ฉันได้รับการแจ้งเตือนการเข้าฉันจะใช้เวลาในการตรวจสอบ พี่สาวเซียนยิ้ม และพูดว่า คุณหม่านฉง ไม่ต้องกังวล ด้วยเงื่อนไขของคุณเอง การสมัครมหาวิทยาลัยจินหลิง นั้นไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน ปัจจุบัน มหาวิทยาลัยจินหลิงให้ความสำคัญกับความเป็นสากล และให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับอาจารย์ และนักเรียนต่างชาติจากเกาะฮ่องกง หากคุณมาจากแผ่นดินใหญ่ การแข่งขันเพื่อศึกษาระดับปริญญาเอกอาจรุนแรงขึ้น แต่ในฐานะชาวเกาะฮ่องกงนั้นค่อนข้างง่ายกว่าสำหรับคุณ หลิวหม่านชงกเล่าด้วยความประหลาดใจ พี่สาวเซียน คุณเคยกับจินหลิงมาก แม้แต่สถานการณ์ของมหาวิทยาลัยจินหลิงก็เป็นเช่นนั้น ชัดเจน พี่สาวเซียนยิ้ม และพูดว่า สามีของเราบริจาคเงินจำนวนมากให้กับมหาวิทยาลัยจินหลิง เมื่อหลายปีก่อน แม้ว่าเขาจะไม่ค่อยมาในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่เขาก็ให้ความสนใจกับสถานการณ์ของมหาวิทยาลัยจินหลิง เสมอ และฉันทำงานในจินหลิง พูดตามตรงฉันสบายมาก นาย และนั่ง ไม่ ฉันแค่ต้องพาทุกคนไปรักษาสุขอนามัยที่ดี และรักษาสภาพที่เป็นอยู่ของคฤหาสน์ดังนั้นเวลาว่างจึงถูกใช้เพื่อทำความเข้าใจทุกด้านของ อย่าคิดว่าฉันเป็นคนมาเล แต่ฉันคิดว่าคุณเป็นผู้รอบรู้ในจินหลิงอย่างแน่นอน หลิวหม่านชงพยักหน้า และพูดด้วยรอยยิ้ม ถ้าฉันมีโอกาสทำงานในจินหลิง ในอนาคต ฉันจะต้องรู้จักและเรียนรู้เพิ่มเติมจากคุณ พี่สาวเซียนได้ยินจากน้ำเสียงของเธอว่าเธอค่อนข้างไม่แน่ใจเกี่ยวกับตำแหน่งของมหาวิทยาลัยจินหลิง ดังนั้นเธอจึงพูดอย่างจริงจัง คุณหลิว คุณวางใจได้อย่างแน่นอนเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยจินหลิง แม้ว่าคุณจะไม่ได้มีความสัมพันธ์ใดๆก็ตาม ประวัติย่อของคุณคือ สิ่งสำคัญเช่นกัน คุณต้องสามารถเข้าเรียนได้ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยในแผ่นดินใหญ่ให้ความสนใจอย่างมากกับความเป็นสากล คุณมาจากเกาะฮ่องกง และจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยฮ่องกง แน่นอนว่าสิ่งนี้หายากมากสำหรับมหาวิทยาลัยจินหลิงหลิว มานฉง ถามอย่างอยากรู้อยากเห็น ทำไมพวกเขาถึงเน้นด้านนี้มาก ในเมื่อเป็นโรงเรียน การทำงานวิจัยทางวิชาการให้ดีอย่างเดียวไม่พอ หรือซิสเตอร์เซียน พูดด้วยรอยยิ้ม ดูที่ฮาร์วาร์ด เยล และโรงเรียน เอ็ม ไอ ที ทำไมพวกเขาถึงมีชื่อเสียงระดับโลก ไม่ใช่แค่วิชาการของพวกเขา การวิจัยที่ดียังเป็นผลมาจากการรับนักเรียนต่างชาติคุณภาพสูงที่พวกเขาคัดเลือกจากทั่วโลก ในเวลานั้น เยาวชนชาวจีนจำนวนมากไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยเหล่านี้ ภายหลัง เมื่อกลับมา พวกเขาตั้งบริษัทของตนเอง และค่อยๆเติบโตเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่ที่มีมูลค่าหลายหมื่นล้าน เมื่อคนอื่นๆพูดถึงเรซูเม่ มหาวิทยาลัยที่พวกเขาเข้าเรียนเป็นหัวข้อที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ด้วยวิธีนี้ ฮาร์วาร์ดไม่จำเป็นต้องริเริ่มทำการประชาสัมพันธ์ใดๆในประเทศจีน และเป็นที่รู้จักในประเทศจีนนอกจากนี้มหาวิทยาลัยประเภทนี้ให้ความสำคัญกับศิษย์เก่าระดับไฮเอนด์ ศิษย์เก่าทุกคนที่ออกจากพวกเขา และประสบความสำเร็จอย่างมากในอุตสาหกรรมต่างๆ คือเป้าหมายของการบำรุงรักษา และการประชาสัมพันธ์ของพวกเขานี่เป็นทรัพยากรที่ทรงพลังมากในตัวมันเอง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับการพัฒนา และการส่งเสริมมีประโยชน์มหาศาล ยกตัวอย่างมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด การบริจาคประจำปีจากสมาคมศิษย์เก่ามีมูลค่าหลายพันล้านผู้ประกอบการในแผ่นดินใหญ่จำนวนมาก บริจาคให้ฮาร์วาร์ดด้วยเงินหลายหมื่นล้านดอลลาร์ แต่ดูที่มหาวิทยาลัยจินหลิง ในสถานการณ์ปกติ รับเงินบริจาคจากศิษย์เก่าทุกปี โดยเฉลี่ยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของฮาร์วาร์ด นี่คือเหตุผลว่าทำไมมหาวิทยาลัยในแผ่นดินใหญ่จึงกระตือรือร้นที่จะขยายสู่สากลอย่างรวดเร็ว และเนื่องจากสถานการณ์พิเศษของเกาะฮ่องกง ฮ่องกงนี้มักจะเป็นทิศทางการพัฒนาสำหรับความเป็นสากลของมหาวิทยาลัยบนแผ่นดินใหญ่ หลิวหม่านฉง กล่าวด้วยความประหลาดใจ พี่สาวเซียน คุณรู้มากจริงๆ ฉันไม่เคยคิดถึงสิ่งเหล่านี้ ในมหาวิทยาลัยฮ่องกงมาหลายปีแล้ว ซิสเตอร์เซียนพูดอย่างถ่อมตัว ฉันรู้แค่เรื่องซุบซิบ ถ้าคนธรรมดาอยากรู้ก็สนใจให้มากขึ้น เทียบกับชนชั้นสูงเช่นคุณที่เน้นวิชาการ พวกเขาเป็นตามหลังมาไกลจริงๆ ขณะที่เธอพูดนั้น ซิสเตอร์เซียนก็พูดอีกครั้ง หากมหาวิทยาลัยจินหลิง รับสมัครคุณเป็นปริญญาเอก เมื่อรวมเหตุผลเหล่านี้เข้าด้วยกัน ฉันกล้าพูดว่าคุณจะผ่านการสัมภาษณ์อย่างแน่นอน หลิวหม่านชงพยักหน้าทันทีเมื่อเธอได้ยินสิ่งนี้ เนื่องจากเธอไม่เคยออกจากเกาะฮ่องกงบ่อยนัก และเธอไม่ค่อยสนใจสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับเธอมากนัก ดังนั้น หลิวหม่านชงจึงไม่เคยเข้าใจสถานการณ์ที่พี่สาวเซียนพูดมากนัก หลังจากฟังคำพูดของเธอ ความมั่นใจของหลิวหม่านชงก็เพิ่มขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยเช่นกัน ณ เวลานี้ ซีจินวิลล่า หลินว่าเหนือกำลังฟังจักจั่นใต้ต้นไม้ในลานบ้าน เธอวางเก้าอี้โยกสานเถาวัลย์ไว้ใต้ต้นไม้ และจัดโต๊ะน้ำชาไม้ไผ่ขนาดเล็ก บนโต๊ะชามีเตาถ่านขนาดเล็กมากถ่านที่เสร็จแล้วจะไม่แตก หรือหักเมื่อถูกเผา และจะไม่มีควัน และฝุ่น และยังมีกลิ่นหอมเป็นพิเศษอีกด้วย ด้านบนของเตาถ่าน มีเครื่องปั้นดินเผาสำหรับหนึ่งกำมือ และในนั้นมีหม้อต้มชาผู้เอ๋อสีแดงเข้ม หลินว่าเหนือชอบดื่มชา เธอมักจะเริ่มชงชา และดื่มชาในมื้อเช้า ดื่มชา และอ่านหนังสือหลังอาหาร ทานชาในมื้อกลางวัน อ่านหนังสือในตอนบ่าย และสุ่มกินชาเล็กน้อย และแม้แต่ในเวลากลางคืน ชาอยู่ในมือของเธอเสมอ นอกจากนี้ ชาผู้เอ๋อเป็นชาชนิดหนึ่งที่มีสีซุปเข้มข้น แม้ว่าหลินว่าเหนือจะดื่มชาอย่างต่อเนื่องทุกวัน แต่ฟันที่สะอาดและสดใสของเธอก็ไม่เคยถูกคราบจากชา เมื่อเธอวางหนังสือลง และหยิบถ้วยชาขึ้นมาจิบ ก็มีเสียงเคาะประตูเบาๆตามด้วยเสียงของซิวหญิงซาน และถามด้วยความเคารพ คุณสะดวกตอนนี้ไหม หลินว่าเนอยิ้ม สะดวก เข้ามาเลย จากนั้นซิวหญิงซานก็เปิดประตูลานบ้านอย่างระมัดระวัง และเดินเข้าไปช้าๆหลินว่าเนอมองไปที่เขา และเห็นว่าเขาเดินหอบเงียบๆมีเม็ดเหงื่อที่หน้าผาก และแก้ม และถามด้วยความสงสัยว่าทำไมคุณต้องขึ้นมาด้วยตัวเอง ขั้นบันไดหินสูงชัน และด้วยร่างกายปัจจุบันของคุณ คุณยังคงต้องระวังบ้าง ซิวหญิงซานกลืนน้ำลาย จากนั้นพูดอย่างหอบเล็กน้อย และอ่อนแอ ฉัน ฉันมีบางอย่างที่ต้องทำ ฉันต้องการรายงานกับคุณแบบตัวต่อตัว หลินว่าเหนือชี้ไปที่ต้นไม้เตี้ยๆใต้ต้นไม้ เก้าอี้ไม้ไผ่พูดว่า นั่งลง และพูดคุยเพียงแค่ดื่มชาสักถ้วย สิวหญิงซานรู้สึกปลื้มใจพยักหน้าอย่างรวดเร็ว และแม้แต่ขยับไปสองสามก้าวเร็วขึ้น ก่อนอื่นเขาย้ายเก้าอี้ไม้ไผ่จากนั้นก็มานั่งลงข้างหน้าหลินว่าเหนือ และพูดด้วยความเคารพ ฉันฉันมีหลานสาวที่เพิ่งมาหาที่จินหลิงเพื่อสัมภาษณ์ ดังนั้นฉันจึงเชิญเธอมาที่คฤหาสน์ในฐานะแขก อย่างไรก็ตาม ทานอาหารที่ปรุงเองที่บ้าน เพราะฉันเพิ่งรู้เมื่อเช้านี้ และฉันไม่ได้แจ้งให้คุณทราบล่วงหน้า ดังนั้นโปรดอย่าตำหนิฉัน หลินว่าเนื้อหยิบถ้วยชาใหม่ รินมันด้วยชา และพูดด้วยรอยยิ้ม นี่คือคุณ คุณเป็นเจ้าภาพ คุณต้องการรับรองแขก ทำไมคุณต้องรายงานฉัน ฉันเป็นเพียงหนึ่งในแขกของคุณ สิวหญิงซานพูดโดยไม่ต้องคิด คุณ นี่คือสิ่งที่สองที่ฉันอยากสัญญากับคุณ ไม่เป็นไร หายากนักที่คุณจะชอบที่นี่ และฉันก็แก่แล้ว ฉันเกรงว่าจะไม่มาที่นี่อีกครั้งหลังจากนี้ ดังนั้นฉันต้องการมอบซีจินวิลล่าให้คุณเป็นของขวัญ และฉันหวังว่าคุณจะรับได้ หลินว่าเหนือผงะเล็กน้อย จากนั้นส่ายหัว เขายิ้ม และพูดว่า ฉันไม่แน่ใจว่าฉันจะอยู่ที่นี่นานแค่ไหน คุณควรปล่อยให้มันอยู่กับลูกหลานของคุณ สิวหญิงซานเรียบพูดว่า คุณ ลูกหลานของฉันที่เติบโตมาอย่างร่ำรวย และแต่งตัวดี เป็นคนใจร้อนเกินไป พูดตามตรง พวกเขาไม่สมควรได้รับสถานที่แบบนี้ และการมอบให้พวกเขาจะเป็นการเสียเงิน ดังนั้นโปรดอย่าสุภาพกับฉัน หลินว่าเหนือยักไหล่ของเธอ ยื่นชาให้เขา และพูดด้วยรอยยิ้ม ในเมื่อเจ้ายืนยันเช่นนั้น ข้าจะไม่สุภาพกับเจ้าแล้ว ถ้าวันหนึ่งข้าไม่ต้องการบ้านหลังนี้ และเจ้ายังมีชีวิตอยู่ ข้าจะคืนมันให้กับเจ้าของเดิม ถ้าเจ้าจากไปแล้ว ข้าก็จะตกทอดแก่ลูกหลานของท่าน เมื่อซิวหญิงซานได้ยินสิ่งนี้ เขาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก และพูดด้วยรอยยิ้มว่า มันขึ้นอยู่กับคุณแล้ว หลินว่าเหนือชี้ไปที่ถ้วยชาที่รินให้เขา และพูดอย่างใจเย็น ฉันเห็นว่าคุณหายใจไม่ออก มันน่าอายมาก คราวหน้าอย่าปีนสูงนัก โทรหาฉันถ้าคุณต้องการอะไร หรือส่งข้อความวีแชทมาหาฉัน สิวหญิงซานกุมมือของเขาด้วยความเคารพ และพูดว่า ฉันเชื่อฟัง ขณะที่เขาพูด เขาหยิบถ้วยชาอย่างระมัดระวัง เขาจิบทีละน้อย จากนั้นมองไปที่เค้กชาข้างเตาถ่าน และถามอย่างไม่แน่ใจ คุณหญิง ชาทรงปินนี้คุณยังชอบอยู่ หรือไม่ ชานี้ถูกค้นพบโดยซิวหญิงซาน มนุษย์ถูกดึงมาเป็นพิเศษจากเกาะฮ่องกง และเนื้อมนุษย์ถูกนำไปที่จินหลิง และมอบให้กับหลินว่าเหนือ ชาผัว เค้กชานี้มีประวัติยาวนานหลายร้อยปี และเรียกได้ว่าเป็นชาผัวที่ดีที่สุด หลินว่าเหนือเขียนว่าเธอต้องการเค้กชาผัวในรายการที่เธอมอบให้พี่สาวเซียน แต่เธอไม่ได้ระบุว่าต้องการเค้กชาแบบไหน เขาจึงซื้อให้ซื้อที่แพงที่สุดและดีที่สุดหลินว่าเหนอยิ้มเล็กน้อยในเวลานี้และกล่าวว่าราคาตลาดของชาที่สามารถขายได้หลายร้อยล้านต่อเค้กนั้นไม่ธรรมดาเอาเงินไปหามันในตลาดสิ่งนี้ควรจะแพงที่สุดและชาผู้เออที่ดีที่สุดที่คุณสามารถซื้อได้เอาล่ะขณะที่เธอพูดหลินว่าเหนอเปลี่ยนเรื่องและพูดด้วยรอยยิ้มแต่ก็ยังห่างไกลจากเค้กชาที่ดีที่สุดของฉันสิวหญิงซานพูดด้วยรอยยิ้มทุกอย่างที่สามารถซื้อได้ด้วยเงินแน่นอนว่าไม่สามารถเทียบได้กับสมบัติของนางสาวหลินว่าเหนอยิ้มเล็กน้อยและถามเขาว่าผู้เฒ่าสิวคุณมีอะไรจะบอกฉันไหมสิวหญิงซานจากนั้นหัวเราะและพูดว่าแน่นอนว่าฉันไม่สามารถหลบหนีความเข้าใจของคุณได้กล่าวหลังจากนั้นเขาก็พูดอีกครั้งคุณในกรณีนี้หลานสาวคนต่อไปกำลังจะไปมหาวิทยาลัยจินหลิงเพื่อสมัครเป็นวิทยากรและด้วยสภาพปัจจุบันของเธอครั้งนี้สมัครแน่ฉันคิดว่าเธอจะไปมหาวิทยาลัยจินหลิงในอนาคตเธอกำลังเรียนอยู่เธอกำลังจะสอนที่มหาวิทยาลัยจินหลิงมันเป็นโชคชะตาที่ได้มาที่นี่ในวันนี้คุณอาจใช้โอกาสนี้เช่นกันเพื่อรู้จักเธอและบางทีเราอาจดูแลเธอได้ในอนาคตงั้นเหรอหลินว่าเหนอยิ้มแคบแค่พูดอย่างสบายสบายในเมื่อมีชะตากรรมเช่นนั้นก็ไม่เป็นไรที่จะทำความรู้จักกันอื่นๆขอบคุณที่ต่อตามโปรดติดตามตอนต่อไป